สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่โรนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ สามสิบอันดับเกมเอาชีวิตรอดสุดเทพบนมือถือนะ ถ้าใครที่กำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดเล่นอยู่เนี่ย สามารถหาเกมเล่นได้ในคลิปนี้แล้วครับผม เกมอันดับที่ สามสิบ ครับผม The Last Adventure บอกแล้วว่านี่คือเกมมาใหม่ร้อนแรงมากๆนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะคือเล่นเกมนี้ได้ บอกแล้วว่าเกมในอาภาพในเกมนี่คือภาพสวยมากๆนะกราฟิกนี่คือสวยงามมากๆเลยมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อเรื่องด้วย คือเกมนี่คือไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรขนาดนั้น คือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้ในโลกอนาคตอะไรเงี้ย เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดครับผมท่ามกลางฝูงผีดิบซอมบี้แล้วก็คุณภาพกราฟิกในเกมอย่างที่เห็นเลย นี่คือ gameplay ในเกมนะคือภาพสวยมากๆครับผมความจำน้อยด้วย ใครจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งเกรงว่ามือถือสเปคต่ำอาจจะกระตุกนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าเกมด้วยความจำค่อนข้างเยอะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะ แต่ว่าถ้าแลกมาด้วยกราฟิกด้วยภาพในเกมขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมภาพสวยมากเลย เราแค่ต้องทำหาผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นที่ยังหลงเหลือคนเอาชีวิตรอดชีวิตคนอื่นอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองครับผม บอกเลยว่าเกมในคลิปนี้ไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เข้ามาในเกมผู้เสพบรรยากาศก็ได้เพราะว่าเกมในภาพสวยมากนะ เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบเก้า The Galaxy Survival ครับผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดในต่างดาวนะ ถ้าใครได้บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่มันแปลกใหม่เนี่ยได้แล้วครับผมนี่เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆด้วย แต่ว่าต้องเสียเงินในการซื้อนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยคือต้องบอกกันว่าภาพสวยอลังการการสร้างมากๆครับผมเพื่อนๆเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็สำรวจดวงดาวนะ คือเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆได้ ก็จะมีพวกพื้นที่ใหม่ๆแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่เยอะแยะมากมายเลยในเกมนี้แล้วก็ทั้งพืชพันธุ์ต่างๆ คือจะแปลกแหวกแนวไปหมดแล้วครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่เราสามารถสำรวจโลกได้นะก็จะมีพวกดาวต่างๆ ให้เราสำรวจเยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มันแปลกใหม่แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะเป็นเกมเอาชีวิตรอดในดวงดาวครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบแปด The Heaven Star ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดกลางป่ากลางเขาหรือว่าเอาชีวิตรอดในเมืองร้างก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเป็นเกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ครับผม เป็นไงครับมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดเกมนึงแต่ว่าความจำอาจจะเยอะนิดนึงนะ คุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยสวยงามอลังการการสร้างครับผมคือระบบการขับเคลื่อนหรือว่าระบบการเล่นเนี่ยคือ smooth มากๆนะ ที่สำคัญในแบบมันใหญ่มากๆครับผมคือการเล่นของเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนๆแค่เอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้เพื่อนๆสามารถหาของอะไรต่างๆตามเมืองร้างอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆสามารถนำสิ่งของที่เพื่อนๆหามาเนี่ยนำมาสร้างบ้านหรือว่า craft ของอะไรต่างๆได้ครับผม คือต้องบอกว่าผีดิบซอมบี้เนี่ยคือวิ่งไวมากๆนะเพราะงั้นเนี่ยระวังกันนิดนึงครับผม <laughs> ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ก็ลองดูเกมนี้ได้นะซอมบี้เนี่ยโหดมากๆเลยครับผมเพื่อนๆสามารถสร้างที่อยู่อาศัยตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้นะสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เป็นเกมที่เล่นในเวลาว่างได้ครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบเจ็ดครับผม Badlanders ถ้าใครชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดกราฟิกหนักหรือว่าภาพสวยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ ต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมที่เราสามารถฟาร์มของแล้วก็นำมาใช้เองได้ด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งครับผม ความเจ๋งของเกมนี้คือเราสามารถไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วย คือหลักๆคือเราต้องฟาร์มของแล้วก็ไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นนะ แล้วก็เราสามารถเก็บของต่างๆได้ ที่สำคัญคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเราสามารถ add เพื่อนกันได้แล้วก็สามารถเชิญมาเล่นด้วยกันได้ สูงสุดถึงสามคนเลยทีเดียวครับผม <laughs> นี่เป็นไงโคตรเจ๋ง คือหลักๆคือเราต้องฟาร์มของของเราให้เทพแล้วก็ออกไปจะลุยกับเพื่อนคนอื่นนะคือเราสามารถเล่นได้หลากหลายโหมดเลย เล่นคนเดียวก็ได้ หรือเราสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับผมมีอาวุธเนี่ยหลากหลายอย่างด้วย ความเจ๋งของเกมนี้คือมันเป็นเกมภาษาไทยด้วยครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบหก เกมในตำนานสุดคลาสสิกครับผม Block Story นะ เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นกับผมได้ตอนไหนก็ได้เลย เกมนี้มือถือสเปคต่ำก็สามารถเข้าถึงได้ด้วยนะ ภาพกราฟิกในเกมคือสวยงามมากๆด้วย คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักเกมนี้ใช่ไหมแต่ก็มีเพื่อนหลายคนเนี่ยรู้จักเกมนี้ <laughs> ที่เป็นเกมที่มีคุณภาพมากๆนะ เพราะว่าภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือไม่ธรรมดาทีเดียวครับผม ใครที่ชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแนวที่มีเวทมนต์เนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดในยุคเก่าครับผมเราสามารถเอาชีวิตรอดตามแบบตามสไตล์ของเราเลย ก็จะมีพวกสัตว์ยุคเก่าว่าจะเป็นสัตว์โบราณหรือว่ามีอัศวินหรือว่าพ่อมดต่างๆด้วย คือเกมนี้มันไม่ได้เกมครับของต่างๆแค่นั้นนะ คือจะมี skill หรือว่าเวทมนต์ให้เราใช้ด้วย เราสามารถเหินไปหากันหรือว่าบินก็ได้ด้วย เกมนี้จะมีมังกรให้เราด้วยครับผมเราต้องเลี้ยงมังกรให้โตแล้วก็ขี่มังกรก็ได้ด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งเกมนี้แบบนี้ใหญ่มากๆถ้าชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถใช้เวทมนต์ได้ลองดูเกมนี้ได้ผมลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบห้า Project Atlas เกมนี้ถ้าใครได้บอกว่าอะไรเกมอื่นไม่เอาอยากได้เกมที่มันแบบติดใต้น้ำทะเลเลยนะมีไหม <laughs> ซึ่งเกมอ่ามีเกมที่แบบเราสามารถเอาชีวิตรอดบนเกาะแล้ว มีเกมเราสามารถเอาชีวิตรอดกลางทะเลแล้วเนี่ย แต่ว่าเกมนี้ก็ผมเราต้องเอาชีวิตรอดในใต้น้ำทะเลแล้วเป็นเกมที่เจ๋งมากๆครับผมภายตัวเกมคือในโลกอนาคตจะบอกว่าในโลกอนาคตเนี่ยโลกของเราจะจมอยู่ใต้น้ำทะเลนะเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผม ซึ่งเราต้องเอาชีวิตรอดในใต้น้ำทะเล แต่ว่าก็มีพื้นที่บางส่วนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังมีที่เราสามารถเอาชีวิตรอดบนบกได้ในบนพื้นทะเลได้ แต่ว่าส่วนใหญ่พื้นดินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือจะจมอยู่ใต้น้ำทะเลหมดแล้วนะเราต้องเอาชีวิตรอดไปหาของใต้น้ำทะเลอะไรอย่างงี้ ก็จะมีพวกสัตว์กลายพันธุ์หรือว่าสัตว์ยักษ์มหึมาใต้น้ำมหาสมุทรเนี่ยคือเยอะมากๆนะ ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแนวมี story ในเรื่องด้วยเนี่ยเกมนี้น่าสนใจมากๆด้วยผลในเรื่องน่าติดตามมากๆนะ ใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดใต้น้ำทะเลเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ผมคือเราสามารถอยู่บนบกได้อยู่บนอาอยู่บนพื้นอาทะเลได้ แต่ว่าเราอยากหาของอะไรเทพๆก็ต้องดำน้ำทะเลกับผมเพื่อไปหาของอะไรต่างๆนะเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบด้วย ใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบสี่ New Revolution ครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้น่าสนใจเกมนะครับผม ถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดกลางป่าภาพสวยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ ซึ่งเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตอยู่แล้วครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะเปิดเน็ตในการเล่นเกมก็ได้นะ มีหลากหลายโหมดให้เราเลือกเล่นครับผม แต่ว่าในเกมถ้าโหมดผู้เล่นเดี่ยวก็คือเพื่อนๆสามารถเกิดมาในกลางป่านะแล้วก็กลางเมืองร้างอะไรอย่างงี้ เพื่อนๆก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เพื่อนๆสามารถตามหาของต่างๆเพื่อมาสร้างบ้านหรือว่า craft ของ craft อาวุธอะไรอย่างงี้ แถมในเกมคือ bug ต่างๆไม่ค่อยมีด้วยครับผม ถ้าใครต้องการเกมชีวิตรอดที่เราสามารถเอาไว้เล่นคนเดียวเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ เพราะในเกมไม่ต้องเปิดเน็ตก็เล่นได้ครับผมเป็นเกมชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้อยู่แล้วนะ ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบสาม Fading City มาถึงเกมเอาชีวิตรอดกันมากนะ ถ้าใครที่กำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าไปเล่นกับคนอื่นในเกมได้เนี่ย นี่แล้วครับผมภายในเกมมีภารกิจในเรื่องด้วย ถ้าใครชอบในเกมในเรื่องก็ลองดูเกมนี้ได้นะ มีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆครับผม เราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของได้อยู่แล้วนะ ตามแบบตามสไตล์เกมชีวิตรอดเลยที่สำคัญเนี่ย มันเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงปีดิบซอมบี้ครับผม คือซอมบี้เนี่ยเยอะมากๆเลยในเกมนี้ นอกจากซอมบี้แล้วเนี่ยคือจะมีบอสมือมาด้วย เพราะงั้นถ้าใครชอบในเกมแนวที่เราสามารถ เล่นเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนๆได้ก็ลองดูเกมนี้ได้ แต่ว่านอกจากพวกบอสหรือว่าพวกฟิดิปเนี่ยเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะ ถ้ากำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าเอาเล่นกับเพื่อนก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ยี่สิบสอง Dark Day Zombie Survival ซึ่งต้องบอกนะว่าเกมนี้ภาพในเกมคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆนะที่สำคัญเนี่ยระบบการเดินหรือว่าระบบการขับเคลื่อนของเกมเนี่ยคือมัน smooth แล้วก็ลื่นไหลมากๆนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเพื่อนต้องตามหาของต่างๆ เพื่อมาสร้างบ้านหรือว่า craft ของ craft อาวุธอะไรอย่างงี้นะ คือมีระบบหลากหลายอย่างมากๆครับผมคือลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้หรือว่าซึ่งต้องบอกกันว่าในเกมเนี่ยนอกจากผีดิบซอมบี้แล้วยังมีบอสด้วยนะเพราะงั้นระวังกันด้วยครับผมถ้าใครชอบในเกมมันชอบรอดภาพสวยแล้วก็ระบบการขับเคลื่อน smooth หน่อยแล้วก็ลื่นไหลหน่อยเนี่ยเราดูเกมไม่ได้นะ ความจำ ห้าร้อย กว่า เอ็ม บี แต่ว่าคุณภาพกราฟิกระดับนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมประดับเครื่องไว้ได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม Dead Down ถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้แบบเพลินๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะหลายคนบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้หรือว่ามือถือสเปคน้อยก็สามารถเล่นได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือ map มันใหญ่มากๆเลยนะคือเราสามารถหาของอะไรต่างๆได้ตามเมืองร้างต่างๆครับผมเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของอะไรต่างๆได้ต้องบอกกันมีค่าสถานะว่าการหิวหรือว่ากระหายน้ำอะไรด้วยนะโคตรเจ๋งเกมนี้ถ้าใครกำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็เอาเกมนี้ประดับเครื่องไว้ได้ครับผมเป็นเกมอะไรต้องใช้เน็ตก็เล่นนะลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมฟรีด้วย เกมอันดับที่ ยี่สิบ Dawn of Isles เกมเอาชีวิตรอดสุดเทพจาก NetEase นะ นี่คือเกมที่เราสามารถใช้มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผม คือเราสามารถ craft ของต่างๆหาของต่างๆ หรือว่าสามารถปลูกผักอะไรต่างๆได้ครับผมเกมนี้จะได้ไปที่ farming เลยก็ว่าได้นะ เป็นเกมผจญภัยเกมหนึ่งครับผม ถ้าใครที่รอคอยเกมแนวที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้นี่แล้วก็ผมมีอะไรให้เราทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สิบเก้าครับผม Utopia Origin ถ้าใครต้องการเกมเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยสบายตาเนี่ย นี่แล้วก็ผมเป็นเกมฟรีด้วยนะ เกมที่เราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมที่สำคัญนะมีระบบเนี่ยครบเครื่องมากมีมังกรด้วย เราสามารถขี่มังกรเลี้ยงมังกรได้เป็นโคตรเทพแล้วก็ผม นอกจากเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วเนี่ยเรายังสามารถไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้เหมือนกันนะ ถ้าใครต้องการเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับคนอื่นได้เล่นกับคนในเกมได้ลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยมีระบบครบเครื่องมากๆ เกมอันดับที่ สิบแปดครับผม Tomorrow นี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดสุดเจ๋งอีกเกมหนึ่งนะ ถ้าใครต้องการเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยเนี่ย แต่ว่าสเปคน้อยๆหรือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมความจำน้อยมากๆนะภายในตัวเกมคือเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบอยู่แล้วเป็นเกมออนไลน์แบบ real time ด้วยภายในตัวเกมก็เราต้องหาของต่างๆ แล้วมา craft ของแล้วว่าสร้างที่อยู่อาศัยครับผมในเกมนั่นคือ map ใหญ่มากๆนะ มีอะไรให้ทำเนี่ยเยอะมากๆครับผมเพราะงั้นถ้าใครต้องการเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้เป็นเกมออนไลน์ด้วยคือภายในเกมก็ map ใหญ่พอสมควรและแถมภาพเนี่ยสวยสบายตาด้วยครับผมเราสามารถร่วมกันต่อสู้แบบ พี วี พี ได้ด้วยเป็นไงโคตรเทพแล้วครับผมเกมนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ สิบเจ็ดก็ผม Project Gaia ซึ่งเกมมันชรอดจากฝูงวิดิบซอมบี้เกมนี้ภาพสวยมากๆนะถ้าใครบอกเนี่ยใช้มือถือสเปคเทพแล้วเคยจะได้เกมแบบกราฟิกหนักจัดจ้านเลยนะมีไหมเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็ผมภายในเกมมันคือกราฟิกเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆอาจจะกินสเปคนิดนึงครับผมเพราะงั้นถ้าใครจะได้เกมนี้ก็เตรียมมือถือมีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะภายในเกมมีความจำเยอะอีกด้วยแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมแบบเจอกันแบบ real time นะผมแล้วก็ไปเจอกับผีดิบซอมบี้นะอะไรอย่างงี้ถ้าใครสนใจเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยอลังการการสร้างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมคือ map ใหญ่พอสมควรนะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างด้วยปกติถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผมเกมนี้เราสามารถเล่นนานๆได้นะไม่ควรพลาดเลย เกมอันดับที่ สิบหกก็ผม Survival Simulator ซึ่งเกมนี้ถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยใช้มือถือสเปคน้อยมากๆแต่ยังเล่นเกมเอาชีวิตรอดสักเกมนึงเนี่ยมีแนะนำไหมเนี่ยคือเกมนี้ก็ผมนี่คือเกมฟรีด้วยเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถสร้างห้องในกับเพื่อนได้หรือว่าถ้าอยากไปเล่นกับคนอื่นในเกมเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับผมเพราะว่าคนอื่นในเกมผู้เล่นเหมือนเราเนี่ยคือสร้างห้องไปเยอะมากๆครับผมเราสามารถเข้าร่วมห้องกับพวกเขาได้เราเจอเพื่อนสุดเกรียนเนี่ยว่าจะเจอคนยังไงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆคือได้อยู่แล้วนะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ความจำเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อย เอ็ม บี ด้วยนี่คือเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตเนี่ยก็เล่นนะแต่ว่าเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมแต่ถ้าจะเล่นเกมนี้ก็อันดับแรกเลยระวังเรื่องโปรด้วยระวังเจอโปรในเกมด้วยนะ เกมอันดับที่ สิบห้าก็ผม Crisis X Last Survival Game ซึ่งอันดับที่ผ่านมาก็คือแนะนำเกมสำหรับคนที่ใช้มือถือสเปคน้อยๆหรือว่าสเปคกลางไปบ้างแล้วนะแต่อันดับนี้คือไม่แนะนำเกมสำหรับคนที่ใช้มือถือสเปคเทพบ้างก็ผม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงอะไรอย่างงี้ซึ่งใครที่ต้องการเกมแนวกราฟิกหนักจัดจ้านภาพสวยมากๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ก็ผมในเกมเรื่องระบบเนี่ยคือครบเครื่องมากอยู่แล้วเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆคือตามแบบตามสไตล์เกมมันรอดแล้วครับผมที่สำคัญคือ map ใหญ่มากๆระบบการสร้างของเกมนี่คือโคตรเทพแล้วครับผมเกมเนี่ยอลังการการสร้างมากๆนะเกมไม่ต้องใช้เน็ตครับผมแต่ว่านอกจากเราต้องระวังเรื่องผีดิบซอมบี้แล้วเนี่ยเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะ <laughs> เพราะถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ สิบสี่ก็ผม Path of Titan ซึ่งถ้าใครได้เบื่อเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมาลองเป็นไดโนเสาร์ในเกมนี้ก็ผม <laughs> ซึ่งในเกมนี้อย่างที่บอกนะถ้าใครได้ไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วมาลองสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ในเกมนี้ได้เพราะว่าในเกมนี้เพื่อนๆจะได้สำรวจในโลกกว้างครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าในในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยไดโนเสาร์ใช้ชีวิตกันอยู่เป็นยังไงบ้างเนี่ยมาลองดูในเกมนี้ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนะก็เลยถ้าเข้าไปในเกมเราต้องสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ก็ผมเราต้องออกล่าคนอื่นนะว่าโดนล่าหรือเปล่าเราต้องรอดูกันอีกทีแต่ว่าในเกมนี้คือภาพสวยมากๆครับผมเป็นเกมที่เราต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะคือ map นี่ใหญ่มากๆครับผมถ้าเราอยากรู้ว่าไดโนเสาร์เนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่เป็นยังไงบ้างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้บอกได้ว่าเกมนี้กราฟิกเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆแต่ว่ามือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ครับผม map ใหญ่มากๆนะภาพสวยด้วยสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ สิบสามก็ผม Dark and Light ซึ่งเกมที่ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดแบบยุคเก่าเนี่ยอยากขี่มังกรอะไรอย่างงี้ก็ นี่นะก็ผมเกมนี้จะมีทั้งมังกรทั้งไดโนเสาร์ต่างๆผสมผสานกันหลายๆอย่างเลยนะ ใช้เวทมนต์อะไรอย่างนี้ใช้ skill แบบอลังการการสร้างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม มันเป็นเกมอารมณ์คล้ายๆ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่ว่าผสมผสานกับเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผมเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ คือเล่นกับคนอื่นได้อยู่แล้วนะ เราสามารถไปเจอกับเพื่อนด้วยกันได้ครับผม แล้วก็ปราบพวกศัตรูต่างๆในเกมนี้ปราบ monster ต่างๆคือได้หมด map นี่ใหญ่มาก แต่ว่าต้องบอกกันว่าเกมนี้มันไม่ได้ความเจ๋งมันไม่ได้เป็นเกมเอาชีวิตรอดอย่างเดียวครับผมมันผสมผสานกันแนวอื่นด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ในเกมนี้ได้ครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกราฟิกเนี่ยอลังการการสร้างมากๆนะลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ สิบสองครับผม Survival on Raft ถ้าใครอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดกลางทะเลเนี่ยนี่เลยครับผมซึ่งเราเนี่ยเครื่องบินตกครับผมในเรื่องของเกมนี้นะเครื่องบินตกแล้วก็ตกอยู่กลางทะเลครับผมเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ เอาชีวิตรอดจากฝูงฉลามอะไรเงี้ยเราสามารถหาของต่างๆในทะเลแล้วก็เอามากอบร่างสร้างบ้านครับผมนี่โคตรเทพเลยนะ เราสามารถสร้างบ้านต่างๆได้หมดแล้วครับผมตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแน่นอนเกมนี้เป็นเกมอะไรที่รูปแบบเราสามารถปลูกพืชต่างๆคือได้หมดเลยถ้าใครต้องการเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถ เล่นในเวลาว่างได้ได้นานๆได้หรือว่าเล่นคนอื่นได้เนี่ยเกมนี้เลยครับผมเป็นเกมที่ถึงสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ด้วย บอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกเนี่ยสวยงามอลังการการสร้างมากๆครับผมแต่ไม่กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นลิงก์ใต้คลิปเลยเป็นเกมฟรีด้วย เกมอันดับที่ สิบเอ็ดก็ผม Minecraft ซึ่งในหลายครั้งที่ทำคลิปเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยจะมีเพื่อนหลายคนทักว่าเนี่ยเอ้า Minecraft เหรอแล้วเกมนู้นเกมนี้ล่ะก็เลยเอาเกม Minecraft มาบ้างครับผมเดี๋ยวจะมีแฟนๆ Minecraft จะเสียใจนะ <laughs> แต่พูดถึงเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนอื่นได้เนี่ยเล่นกับเพื่อนได้คงต้องเอาเกม Minecraft มาบ้างครับผมเพราะว่าความเจ๋งความจ้าบของเกมนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครกำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นานๆเนี่ยเกม Minecraft แล้วผมลิงก์ใต้คลิปเลย มาต่อที่เกมอันดับที่ สิบก็ผม Lego Cube บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม ซึ่งเพื่อนๆสามารถสร้างโลกของเพื่อนๆได้ ภายในเกมเนี่ยเราสามารถหาของหาอะไรต่างๆ ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลย ถ้านึกภาพไม่ออกก็คือนึกภาพ Minecraft แต่ว่าเป็นเกมแนว Lego ก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลยครับผมเพื่อนๆสามารถสร้างบ้านหรือว่าสร้างเมืองของเพื่อนๆได้ คือสามารถสร้างโลกของเพื่อนได้เลย แล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถมาเยี่ยมโลกของเราได้หรือว่าเราสามารถไปเยี่ยมโลกของเพื่อนได้เหมือนกันครับผม บอกเลยว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆนะเป็นเกมอะไรที่รูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นด้วย นี่คือเกมที่ภาพสวยมากนะ มันไม่ได้แค่เกมเอาชีวิตรอดอย่างเดียว มีอะไรให้เราทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับผมเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมฟรีด้วย เกมอันดับที่ เก้า Our Planet Mobile เกมเอาชีวิตรอดสุดเจ๋งมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะสำหรับใครที่อยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่มันแปลกแหวกแนวนิดนึงเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมเพราะเข้าไปในเกมนี้เราจะได้สำรวจดาวดวงอื่นด้วยโคตรเจ๋งเลยเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่ากราฟิกเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวคืออลังการการสร้างเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดกราฟิกหนักๆเนี่ยระบบครบเครื่องลองดูเกมนี้ได้ครับผมแต่ว่าจะเล่นกับเพื่อนเล่นกับผมคือภายในเกมนี้เราจะได้ไปสำรวจในดาวดวงอื่นครับผมก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่หรือว่า ธรรมชาติหรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆคือจะเป็นรูปแบบใหม่แล้วก็สีสันสวยงามมากๆนะเพื่อนๆจะได้ไปสำรวจในดาวดวงนั้นครับผมก็จะมีให้เราไปสำรวจเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถสร้างบ้านเดี๋ยวว่าเอาชีวิตรอดตามแบบตามสไตล์เกมชีวิตรอดได้ก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายในเกม เกมอันดับที่ แปด Ark Survival Evolved ถ้าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยไม่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้ครับผมเพราะนี่คือเกมในตำนานเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆคนอยากเล่นเกมนี้นะแต่ว่าเขาไม่เข้าเล่นเพราะว่าต้องใช้มือถือที่มีสเปคระดับเทพมากๆครับผมเพราะว่าถ้าใช้มือถือสเปคน้อยๆหรือว่าสเปคกลางๆเนี่ยอาจจะ lag หรือว่าจอดำหรือกระตุกแทบจะเล่นไม่ได้นะเพราะงั้นถ้าจะเล่นเกมเทพๆก็เตรียมถือที่มีสเปคระดับเทพเลยนะครับผมเราเข้าไปในเกมเราจะได้สำรวจโลกใบใหม่ในยุคเก่านะก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่เยอะมากมายเลยทั้งไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่อีกเพียบในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเราสามารถสร้างห้องหรือว่าจอยห้องเล่นกับเพื่อนได้มันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะสร้างบ้านครับของได้ตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนแล้วครับผมเกมนี้มันมากๆสนุกมากๆนะเป็นเกมฟรีด้วยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Life After ผมต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีคู่แข่งเยอะมากๆ <laughs> แต่ว่าคู่แข่งของเกมนี้อาจจะยังไม่มาครับผมก็เลยต้องพูดถึงเกมนี้ก่อน เรายังไม่รู้ว่าถ้าเกมคู่แข่งของเกมนี้มาเนี่ยจะสู้เกมนี้ได้หรือเปล่าเราจะนำเกมนี้นะเราต้องรอลุ้นกันอีกทีครับผม แต่ว่าตอนนี้นี่เป็นเกมที่ดีที่สุดเกมนึงเลยก็ว่าได้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เป็นเกมที่มีระบบในเรื่องด้วยในเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับผม คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลย เราสามารถสร้างกิลด์แล้วก็ไปต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันก็ยังได้นะ มียานพาหนะเยอะมากมายเลย ที่สำคัญเนี่ย Open World ด้วย บอกได้ว่ากราฟิกหนักมากๆ ภาพสวยมากๆและระบบครบเครื่องอีกด้วย คือเราสามารถอย่างที่บอกสามารถสร้างกิลด์แล้วก็ไปตะลุยกับคนอื่นได้ ต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันก็ยังได้ครับผม ที่สำคัญแต่ซอมบี้ของเกมนี่คือดุมากๆนะ เพราะงั้นถ้าใครต้องการเกมชอบแต่มันสมจริงขึ้นมาหน่อยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะที่สำคัญเนี่ยต้องเตรียมถือจะมีสเปคระดับหนึ่งด้วย ความจำก็เยอะพอสมควรในเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วผมไม่ควรพลาดเลยมันเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าสามารถเล่นคนอื่นในเกมได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไม่ควรพลาดเป็นเกมฟรีน่าสนใจมากๆนะ เกมอันดับที่ หก Project Arrival เกมเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตครับผม ถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเอาชีวิตรอดที่มันยุคใหม่แล้วก็เป็นเกมใหม่ด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ ถ้าเข้าไปในเกมด้วยเพื่อนจะได้ไปสำรวจกับโลกใบใหม่ครับผมโลกในยุคอนาคตนะก็จะมีพวกหุ่นยนต์ เอ ไอ ต่างๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตล้ำยุคต่างๆ ก็อยู่ในเกมนี้ครับผมเพื่อนๆต้องไปเอาชีวิตรอดในยุคนั้นให้ได้นะก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เกมนี้ที่สำคัญเนี่ยกราฟิกนะคือกระหึ่มมากๆครับผมเราสามารถสร้างบ้านคราฟของต่างๆ คือได้หมดเลยเกมนี้ ถ้าใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในยุคอนาคตเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย Project Arrival มาต่อที่เกมอันดับที่ ห้าครับผม Last Island of Survival บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าใครได้บอกว่าเนี่ยมีมือถือสเปคกลางๆก็พอแล้วอยากได้เกมสำหรับมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมซึ่งเกมด้วยความจำเยอะก็จริงแต่ว่ามือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ได้หลายๆคนบ่นว่าเนี่ยเล่นเกมที่ไรเนี่ยหัวร้อนทุกที <laughs> จะเป็นยังไงก็ลองไปเล่นดูครับผมเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคือเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของตามแบบตามสไตล์ของเกมชอบได้เลย นอกจากเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้แล้วเนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นด้วยกันนะที่แสบกว่านั้นก็คือผู้เล่นด้วยกันเนี่ยนะครับผมส่วนจะแสบขนาดไหนก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูครับผมเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยนะเล่นกับเพื่อนได้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบเลยสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปครับผม เกมอันดับที่สี่ Lost in Blue เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมความจำแบบ สี่ร้อย กว่า เอ็ม บี นะ ซึ่งเดิมทีเกมนั้นเป็นเกมแนวที่มีในเรื่องด้วย เราเครื่องบินตกครับผมแล้วก็เราติดอยู่ในเกาะหนึ่งนะเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ซึ่งภายในเกมก็คือต้องบอกกันว่าภาพสวยมากเป็นเกมในภาพมุมสูงด้วย ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่ความจำน้อย แต่ว่าคุณภาพกราฟิกมาเต็มหรือว่าภาพสวยมากๆเนี่ยเราดูเกมไม่ได้แต่อย่างที่บอกครับผมมันเป็นเกมในภาพมุมสูงนะ แต่ว่าแต่มันจะเป็นเกมภาพในมุมสูง แต่ว่าคุณภาพกราฟิกที่ได้มาเนี่ยคือไม่ธรรมดาทีเดียวครับผมเราสามารถหาของแล้วก็สามารถสร้างบ้านตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ด้วยนะ นอกจากเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้แล้วเนี่ยมีระบบ พี วี อี หรือว่า พี วี พี ด้วยเป็นไงเกมนี้โคตรเจ๋งเลย เราสามารถหาของนะว่าสำรวจเกาะได้ แล้วก็เอามาสร้างเป็นแคมป์ของเราหรือว่าเป็นที่ป้องกันของเราได้นะ เพื่อนๆจะสร้างอะไรไงก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี้มีระบบ พี วี อี หรือว่า พี วี พี ด้วยโคตรเจ๋งสำหรับใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดที่มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าภาพสวยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่โหลดฟรีด้วย มาถึงเกมอันดับที่ สาม Top สาม ของเราแล้วก็ผม Ocean Survival Multiplayer บอกได้ว่าเกมนี้ ถ้าใครที่อยากเอาชีวิตรอดกลางทะเลเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมเราติดอยู่ในกลางทะเลเราก็ต้องเอาชีวิตรอดในกลางทะเลให้ได้ครับผมเพื่อต้องหาเศษไม้หรือว่าอะไรต่างๆมาประกอบบ้านหรือว่าสร้างบ้านตามแบบตามสไตล์ของเพื่อนได้เลยนะแต่ว่าเราสามารถสร้างประตูเพื่อว้าไปยังเกาะได้เป็นไงโคตรเจ๋งเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปครับผมเป็นเกมที่มานานมากๆแต่ว่า สามารถเล่นกับเพื่อนได้ยังมีคนเล่นเยอะมากๆนะสำหรับใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่สองรองซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Undawn บอกเลยว่าเกมนี้นี่อาจจะเป็นคู่แข่งของ Life After เลยก็ว่าได้นะ ต้องบอกกันว่านี่คือเกมออนไลน์เต็มรูปแบบของผมถ้าเพื่อนๆอยากได้เกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ถ้าชอบเล่นเกมแนวที่ภาพสวยแล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้อยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้เพื่อนต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะเพราะว่ามันจะมีผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ชอบเราอาจจะฆ่าเราก็ได้ใครที่ชอบเล่นเกมแนวที่มันผจญภัยหน่อยๆเนี่ยมีเรื่องหนักๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม Undawn เนี่ยคือมีข่าวมาสักพักแล้วนะแต่ว่าถ้ามาบนมือถือเมื่อไหร่ Garena น่าจะรับทำเกมนี้น่าจะอยู่ในค่ายของ Garena แหละสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมติดตามครับผมถ้าตัวเต็มมาเมื่อไหร่จะรีบอัปเดตข่าวให้ทันทีเลยนะเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้ครับผมเพื่อนๆสามารถกดลิงก์นั้นได้เลย มาถึงเกมอันดับที่หนึ่ง Super Champ ของเราก็ผม Project อี โอ อี บอกได้ว่าเกมนี้ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาเกมที่กราฟิกอลังการงานสร้างนะเอาให้แบบมือถือระเบิดไปเลยเนี่ย <laughs> เราเล่นนะคือเกมนี้แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกหนักมากๆครับผม ถ้าใครที่ชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่มันกราฟิกหนักๆมีระบบครบเครื่องเนี่ย ลองดูเกมไปได้ที่เป็นเกมมาใหม่ที่ร้อนแรงมากๆในขณะนี้สำหรับใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอดอยู่แล้วน่าจะสนใจเกมนี้นะ เราสามารถไปเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตครับผมก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆเยอะมากมายเลย เราต้องเอาผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆก็ได้หมดเลย คือที่สำคัญในเกมนอกจากอสูรที่มันใหญ่โตแล้วนะจบบอสที่มันใหญ่โตแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะ เพราะว่าจะมีผู้เล่นเนี่ยคอยทำร้ายเราตลอดเวลาเพื่อแย่งของเราอะไรอย่างนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยากเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย Project อี โอ อี โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมเจอคลิปหน้านะดูคลิปต่อไปได้เลยสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you again my friend บ๊ายบาย